สวัสดีค่ะ หลังจาก อี พี ที่แล้วที่ทุกท่านได้เรียนรู้การเปิดร้านค้ากันแบบทุกขั้นตอน ตอนนี้ท่านน่าจะเปิดร้านค้าเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมคะ เริ่มมีคำสั่งซื้อกันเข้ามาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำการเปิดร้านค้า ก็สามารถย้อนไปดูได้ที่ YouTube นี้เลยนะคะ สำหรับใน อี พี นี้เราจะมาทำการจัดการคำสั่งซื้อบนระบบ Allkons อยากจะบอกว่าเป็นการยกชีวิตจริงในการทำงานมาให้เลยค่ะ อยากรู้ว่า Allkons สามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง ต้องตั้งใจดูเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะ ให้ทุกท่านนะคะเข้ามาที่หน้าจอการใช้งานของร้านค้า หน้าจอจะขึ้นแบบนี้พร้อม คิว อาร์ Code ค่ะจากนั้นให้กดเข้าไปที่เมนูคำสั่งซื้อก็จะเข้าสู่เมนูย่อย ให้เลือกจัดการคำสั่งซื้อได้เลยค่ะ ในช่องด้านล่างนี้ท่านสามารถเลือกใช้งานตัวกรองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันที่หมายเลขคำสั่งซื้อ ชื่อผู้สั่งซื้อ และอื่นๆ หลังจากนั้นกดที่ปุ่มค้นหาเพื่อดูข้อมูลของคำสั่งซื้อได้เลยค่ะ ในสถานะที่หนึ่งคือคำสั่งซื้อทั้งหมดรายการในส่วนนี้จะแสดงรายละเอียดของแต่ละคำสั่งซื้อนะคะ เพื่อตรวจสอบและดูสถานะการทำงาน โดยท่านไม่สามารถทำการอัปเดตหรือแก้ไขใดๆได้ หากต้องการแก้ไขจะต้องทำในสถานะตามที่แสดงไว้เท่านั้น ในสถานะที่สองคือจัดการคำสั่งซื้อ ในสถานะจัดการคำสั่งซื้อนี้จะมีสถานะของคำสั่งซื้อแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกัน หนึ่ง รอการชำระเงิน หากลูกค้าของท่านมีการสั่งซื้อสินค้าเข้ามาแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำการชำระเงิน คำสั่งซื้อของลูกค้าท่านจะอยู่ในสถานะนี้ เพื่อให้ท่านสามารถติดตามหรือพูดคุยกับลูกค้าต่อได้เลยค่ะ และ สอง รอจัดการ ในกรณีที่คำสั่งซื้อนั้นการจัดส่งอยู่นอกเหนือเงื่อนไขที่ร้านค้าได้ตั้งไว้ท่านจะต้องเข้ามาจัดการระบุราคาค่าขนส่งให้กับลูกค้าเอง เพื่อให้ลูกค้าสามารถชำระเงินได้ โดยวิธีการระบุค่าขนส่งให้ท่านกดปุ่มแก้ไขค่าขนส่ง จากนั้นระบุค่าขนส่งที่ท่านต้องการ ทำการกดปุ่มยืนยัน และกดปุ่มพร้อมให้ลูกค้าชำระเงิน เมื่อลูกค้าได้ทำการชำระเงินเข้ามาแล้ว คำสั่งซื้อจะถูกส่งไปที่สถานะตรวจสอบการชำระเงินค่ะ ในสถานะที่สามคือตรวจสอบการชำระเงิน เมื่อลูกค้าท่านทำการชำระเงินเข้ามาแล้ว ทางร้านค้าจะต้องตรวจสอบการชำระเงิน เพื่อยืนยันคำสั่งซื้อ โดยอาจจะกำหนดให้พนักงานทางการเงินของท่านเป็นผู้ดูแลในส่วนนี้นะคะ โดยท่านจะสามารถตรวจสอบรายละเอียดของรายการสินค้าได้ โดยเลือกที่รูปลูกตาตรงนี้ เพื่อกดดูรายละเอียดคำสั่งซื้อค่ะ หากทำการตรวจสอบรายการสินค้าแล้ว ให้ท่านตรวจสอบหลักฐานการชำระเงิน โดยทางร้านค้าสามารถดูได้จากหัวข้อหลักฐานการชำระเงินนะคะ ท่านสามารถกดดาวน์โหลดไฟล์แนบออกมาเพื่อตรวจสอบการชำระเงินได้ หากลูกค้าของท่านทำการชำระเงินโดยใช้วงเงินเครดิต ในกรณีนี้ลูกค้าของท่านต้องมีวงเงินเครดิตด้วยนะคะ จึงจะสามารถสั่งซื้อสินค้าได้เมื่อท่านทำการตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดปุ่มยืนยันคำสั่งซื้อ เพื่อเปลี่ยนสถานะไปขั้นตอนถัดไป หากมีการโอนเงินผิดพลาด หรือท่านไม่มีสินค้าก็สามารถกดยกเลิกคำสั่งซื้อ และทำการโอนเงินคืนให้กับลูกค้าได้เลยค่ะ หรือหากลูกค้าของท่านโอนเงินมาไม่ครบ ให้ท่านกดปุ่มไม่ผ่าน เพื่อให้ลูกค้าแนบสลิปและโอนเงินเพิ่มได้เลยนะคะ ในสถานะที่สี่คือเตรียมสินค้าเตรียมจัดส่ง สถานะนี้ท่านสามารถให้ทางทีมงานขนส่งของท่านเข้ามาใช้งาน เพื่อจัดการรอบส่งขนส่งสินค้าได้อย่างอิสระเลยค่ะ สำหรับวิธีการดูรายละเอียดการขนส่ง ให้ท่านกดที่ปุ่มรายละเอียดการจัดส่ง ระบบจะแสดงชื่อผู้รับ เบอร์ติดต่อ และสถานที่จัดส่ง ซึ่งเป็น Google Map ท่านสามารถที่จะทำการ Copy Link เพื่อส่งต่อได้ทันทีเลยนะคะ หากท่านต้องการแก้ไขข้อมูลการขนส่ง ให้กดที่ปุ่มแก้ไขการขนส่ง ระบบก็จะแสดงรายละเอียดการขนส่งแบบละเอียด หรือหากท่านต้องการเลื่อนวันที่จัดส่ง หรือแก้ไขจำนวนเพื่อที่จะทยอยส่งสินค้า ให้ท่านทำการกดที่ปุ่มแก้ไขการขนส่ง ตรงปุ่มด้านบนนี้ได้เลยค่ะ สำหรับการจัดส่งสินค้าจะแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ หนึ่ง การจัดส่งใหญ่ หมายถึงการจัดส่งที่ลูกค้าแจ้งว่าต้องการสินค้าจำนวนเท่าไหร่ในแต่ละรอบการขนส่ง สอง การจัดส่งย่อย หมายถึงการจัดเที่ยวรถที่ใช้ขนส่งจริง จากที่ลูกค้าแจ้งว่าต้องการรับในแต่ละรอบรายการ ซึ่งท่านสามารถแยกจำนวนสินค้าออกในการจัดส่งย่อยเพื่อสะท้อนการใช้รถขนส่งที่แท้จริงได้ค่ะ ในการแก้ไขจำนวนการขนส่ง ท่านจะต้องทำการลดจำนวนสินค้าที่กำหนดในเที่ยวขนส่งออกก่อนเสมอนะคะ เพื่อให้ท่านสามารถปรับจำนวนสินค้าที่ต้องการจะจัดส่งในแต่ละรอบการขนส่งได้ ในกรณีที่ท่านต้องการแก้ไขสถานที่หรือข้อมูลผู้รับสินค้า ท่านสามารถกดปุ่มแก้ไขที่อยู่ เพื่อทำการแก้ไขข้อมูลและสถานที่ได้เช่นกัน และต้องทำการกดบันทึกด้วยนะคะ เมื่อแก้ไขข้อมูลการขนส่งและเที่ยวการขนส่งเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดปุ่มบันทึกด้านล่างอีกครั้งด้วยค่ะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถกดปุ่มพร้อมจัดส่งเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนจัดส่งจริงได้เลยค่ะ ในสถานะที่ ห้า คือสินค้าที่ต้องมารับและหรือกำลังจัดส่ง เมื่อท่านได้ทำการส่งสินค้าสำเร็จแล้ว เพื่อทำการยืนยันการขนส่งกับลูกค้าของท่าน ให้ท่านกดที่ปุ่มส่งสินค้าสำเร็จ เมื่อลูกค้าได้รับสินค้าและกดยืนยันการรับสินค้าแล้ว คำสั่งซื้อของท่านจะเข้าสู่สถานะที่ หก คือจัดส่งสำเร็จค่ะ ในสถานะสุดท้ายนี้ หากมีการยกเลิกคำสั่งซื้อ รายการคำสั่งซื้อของลูกค้าของท่าน จะถูกเก็บข้อมูลไว้ที่ยกเลิกคำสั่ง ซึ่งเป็นสถานะสุดท้ายที่จะกล่าวถึง ในสถานะนี้ท่านจะสามารถใช้ข้อมูลเพื่อไปติดตามลูกค้าให้กลับมาซื้อใหม่ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การจัดการคำสั่งซื้อของ Allkons ที่ได้อธิบายไปข้างต้น เหมือนเอาชีวิตการทำงานจริงๆ มาย่ออยู่บนแพลตฟอร์มกันเลยใช่ไหมล่ะคะ คราวนี้ท่านก็สามารถจัดการข้อมูลได้ง่ายขึ้น สะดวกสบายและรวดเร็วทันใจแน่นอนค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับการใช้งานของทุกท่านนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ